ฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศลิเวอร์พูลแชมป์เก่า แชมป์ลีกคัพสูงสุด สิบ สมัย จะต้องพบกับนิวคาสเซิลนะคะที่ยังไม่เคยได้ถ้วยในรายการนี้เลย คืนนี้จะเป็นถ้วยแรกของนิวคาสเซิลหรือจะเป็นแชมป์ลีกคัพสมัยที่ สิบเอ็ด ของลิเวอร์พูล ห้าทุ่มครึ่งรู้กัน จะแข่งขันกันที่สนามเวมบลีย์นะคะ แล้วก็ชาวไทยอย่างพวกเราก็รับชมกันได้ที่ไทยรัฐทีวีเลยจ้า สำหรับเกมในวันนี้ลิเวอร์พูลอาจจะดูเสียเปรียบในเรื่องของความสดของร่างกายนักเตะนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะเตะใน ยู ซี แอล ไปนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะคะ คาดว่านักเตะทุกคนก็คือล้ากันอย่างแน่นอนนะคะ ในขณะที่นิวคาสเซิลค่ะก็ได้พักเต็ม week เลยนะคะ และที่สำคัญเลยลิเวอร์พูลเนี่ยวันนี้ก็คือขาดเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะคะ แบ็คขวาตัวจริงของเรา ต้องบอกว่าเกมรุกทางด้านขวาของลิเวอร์พูลอาจจะดูอันตรายลดน้อยลงนะคะ เมื่อขาดเทรนต์นะ วันนี้คาดว่าน่าจะใช้เป็นควอนซาลงแทนเทรนต์ในเกมนี้ในตำแหน่งแบ็คขวานะคะ ส่วนโกนาเต้ค่ะกลับมาซ้อมแล้วนะคะ วันนี้ก็ต้องรอเช็คฟิตนะว่าจะลงเป็นตัวจริงคู่กับฟานไดค์ได้ในเกมนี้เลยหรือเปล่า ถ้าไม่ได้เนี่ยอาจจะเป็นเอนโดนะ แต่ขอให้ทันเถอะสำหรับผู้รักษาประตูนั้นนะคะ ถ้าจะให้นาวเลือกนะก็อยากเลือกลูกหมีเคเลเฮอร์นะคะ ลงเฝ้าเสาเพราะว่ารายการนี้ก็เป็นรายการของน้องมานะนะ แล้วก็เขาเนี่ยมักจะทำผลงานได้ดีมากๆในเกมนัดชิงคาราบาวคัพด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของนิวคาสเซิลนะคะ ถึงแม้ว่าจะได้อเล็กซานเดอร์อิซักกลับมาแล้ว แต่ก็ยังเสียกรอดอนนะคะ ที่ติดโทษแบนจากใบแดงในเกม เอฟ เอ คัพนั่นเองนะรวมไปถึงก็จะขาดกองหลังอย่างลูอิสฮอลแล้วก็สเวนบอตแมนด้วยนะคะซึ่งการขาดหายไปของกอร์ดอนก็ถือว่าเสียหายพอสมควรเลยนะคะ ในเกมรุกของนิวคาสเซิลนะ แต่ถึงยังไงค่ะยังมีอเล็กซานเดอร์อิซักที่ยังสร้างความอันตรายให้กับแนวรับของลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอนนะคะ วันนี้ก็ประมาทไม่ได้เลยนะ นิวคาสเซิลก็เข้าชิงรายการนี้เป็นครั้งที่ สาม แล้วนะคะ สอง ครั้งที่แล้วก็ผิดหวังไปนะ เกมนี้จะเป็น third time lucky ของเขาหรือเปล่า ก็ไม่แน่นะคะ เพราะว่าทางด้านของนิวคาสเซิลเนี่ยไม่ได้แชมป์รายการใหญ่ของอังกฤษมาร่วม เจ็ดสิบ ปีแล้วนะคะ คือนานมากๆ เกมนี้บอกเลยว่าเขาทุ่มทั้งแรงกายแรงใจเพื่อแชมป์นี้แน่นอนค่ะ ทั้งฝั่งของลิเวอร์พูลนะคะ เกมนี้ก็สำคัญกับลิเวอร์พูลมากๆนะถึงแม้ว่าจะได้มาเยอะแล้วนะคะ แต่ต้องบอกว่าการได้แชมป์ในวันนี้ไม่ใช่เพียงแต่ได้ trophy นะคะ แต่มันเป็นการดึงความมั่นใจกลับคืนมาด้วยนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยลิเวอร์พูลก็คือตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปนะคะ ในรอบ สิบหก ทีมนะ แล้วก็สูญเสียความมั่นใจไปเยอะมากเลยนะคะ นักเตะของเราหลายๆคนนะ ถ้าได้แชมป์ในรายการนี้มาเชื่อว่านักเตะของลิเวอร์พูลเราจะกลับมามีความมั่นใจเต็มร้อย พร้อมลุยแชมป์พรีเมียร์ลีกกันอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้พลาดไม่ได้แล้วนะคะ เอาใจช่วยเอาใจเชียร์ทีมรักของเราให้คว้าแชมป์ลีกคัพสมัยที่ สิบเอ็ด มาครองได้สำเร็จนะคะทุกคน สำหรับสกอร์ที่นาวคาดการณ์ในค่ำคืนนี้นะคะ ก็คิดว่าลิเวอร์พูลค่ะ จะเฉือนชนะนิวคาสเซิลเอาเป็นว่าใน เก้าสิบ นาทีแล้วกันนะคะ ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งค่ะ